สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวหมกไก่จากกระทะโคเรียคิงกันนะครับ ผมก็จะใช้สะโพกไก่นะครับ แล้วก็นำกระดูกออกนะครับ จะได้ทานง่ายๆครับผม หลังจากนั้นก็มาหมักด้วยซอสหมักไก่นะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะปั่นกระเทียมไว้รอนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะโคเรียคิงของเราเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะใส่เนยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เราปั่นไว้ จากนั้นก็นำข้าวสารลงไปผัดเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยซอสหมักไก่กับไก่ของเราเลยนะครับ ปิดฝาเปิดไฟอ่อนครับ พอสุกแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ข้าวหมกไก่จากกระทะโคเรียคิงของผมนะ ทำง่ายไม่ติดกระทะเลยครับ เมนูนี้อาจจะใช้เวลาทำนานหน่อยนะครับ แต่อร่อยแน่นอนครับผม ตักใส่กล่องแล้วไปส่งจอมแจมที่ทำงานกันครับ ให้ดูหน้าตาอีกรอบนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สะโพกไก่ชิ้นโตๆนะครับ ไม่มีกระดูกอีกด้วยฮะ จัดใส่ถุงเอลซ่าแล้วไปส่งจอมแจมในที่ทำงานเลยครับผม
อะไรอ่ะ
เปิดดูดิ